โอเค นะครับ ถามนักศึกษานะสมมติว่าโทรศัพท์มือถือหรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ย การไปส่งพัสดุไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยนักศึกษาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับดาวอะไรลองทายดูสิครับจาก keyword เนี่ย
ดาวพุธ
อ่าดีมากใครตอบนี่เก่งมากเลย อ่า
ก็ผมผมพุธกับมฤตยูได้ไหมครับ
มันอยู่ก็ยัง แล้วแต่ท่านนะแต่ว่าถ้าตำราเดิมเขาก็ใช้ดาวพุธเป็นดาวของการสื่อสารการติดต่อการเจรจา นะครับมฤตยูเนี่ยเป็นดาวที่ค้นพบใหม่ นะเป็นในทางสิ่งเร้นลับในทางเกี่ยวข้องกับ วิทยาศาสตร์ โหราศาสตร์ก็อยู่ในขอบข่ายของมฤตยู นะครับ เป็นดาวที่ลึกลับ ฉะนั้นเนี่ยภัยอาเพศเนี่ยนะครับก็แปลว่าสิ่งที่ จะต้องระวัง สิ่งที่จะทำให้เกิดความ เสียหายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมฤตยูไปอยู่ตรงใดเนี่ย นะครับท่านก็ว่าจะไปทำลายเรื่องนั้นๆโดยส่วนใหญ่ นะครับแต่นี้ว่ามันอยู่ที่ศิลปะการออกพยากรณ์เท่านั้นด้วยนะครับหรืออีกส่วนหนึ่ง ถ้ามฤตยู นะครับมีส่วนสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับลัคนาหรือตนุลักษณ์นะครับ อ่าหรือว่าเกี่ยวข้องกับตัวตนของเจ้าชะตาแล้วเนี่ยนะเขาก็จะไปเกี่ยวข้องกับศาสตร์ลึกลับเช่นอะไรครับ โหราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ก็ได้อย่างเงี้ย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเมื่อนักศึกษา เริ่มเรียนการพยากรณ์จะให้นักศึกษาดูดวงตัวเองว่า เรามาเรียนโหราศาสตร์เนี่ยเพราะอะไรแล้วจะเรียนไปได้ดีหรือเปล่า จะมีชื่อเสียงไหม จะยึดเป็นอาชีพจะพยากรณ์ได้แม่นยำหรือเปล่า เราก็ต้องอ่านจากดาวที่เกี่ยวข้องพวกนี้แหละ เช่นมฤตยู พระเกศราหูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่านะครับจากนั้นเนี่ย ฝึกท่องไว้นะครับ ยศศักดิ์ทายอาทิตย์รูปจริตจิตใจทายจันทร์กล้าแข็งขยันทายอังคารเจรจาอ่อนหวานทายพุธ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสกิเลสกำจัดทายศุกร์โทษทุกทายเสาร์มัวเมาทายราหูอายุยืนอยู่ทายเกตทายอาเพศทายมฤตยู นะครับ ท่องไม่กี่ครั้งก็จำได้แล้ว <laughs> นะครับ ก็อยู่ที่นักศึกษานะครับถ้านักศึกษามีความพยายามนักศึกษาก็จะไปได้ ไปได้เร็วไปได้ดี ไปได้อย่างคล่องแคล่วนะครับ คนเราเนี่ยจะ เดินทางด้วยความเร็วที่อาจจะแตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความพยายามด้วย นะครับก็ฝากไว้ละครับ โอเคนะครับลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับส่วนเรื่องการขยายความเดี๋ยวจะ ดูจากตำรานะครับ จะดีกว่า นะครับแล้วก็จะไปได้เร็วขึ้น นะครับซึ่งอาจารย์ก็มองไว้แล้วว่า ถัดจากเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อในเนื้อหาในตำรา นะครับ โอเคแล้วถึงจุดหนึ่งก็จะมีสไลด์แบบ PowerPoint นะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นเนี่ยก็จะไปเรื่องอื่นๆเช่น นักศึกษาจะต้องเริ่มผูกดวงจะต้องอ่านปฏิทินไปแล้วอะไรพวกนี้ นะครับ โอเคนะครับ สงสัยก็สามารถถามได้ตลอดนะครับไปดู เวลานิดนึง
อาจารย์ครับขอสอบถามครับดาวเสาร์นี่เราจะเพิ่มหนักได้ไหมครับ ความหมาย
ได้ครับได้ได้
ครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
เพราะว่าเราสามารถขยายให้มันเกิดบริบทของความหมายที่เป็น keyword นั้นเพิ่มเติมนะครับตามที่เราเห็นว่าควรจะเป็น นะครับ จะเรียกว่าตายตัวเนี่ยมันไม่เชิงนะมันก็อยู่ที่ทักษะ ของการมองอยู่ที่มุมมองเราด้วย นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับจะได้เกิดไอเดีย นี้ก็ได้ อ่ะเปิดมาเจอตรงนี้พอดี อ่านักศึกษานะครับพยายามจำนะครับตรงเนี้ย นะครับ เห็นไหมครับว่า อาทิตย์สามสิบวันจันทร์สองวันขึ้น หนึ่งราศีนะครับต่อหนึ่งราศี นะครับ ถ้าหนึ่งรอบก็คือเอาสิบสองคูณ นะครับ โอเคอังคารสี่ห้าวันพุธสามสิบพุธศุกร์เนี่ยนะครับโดยเฉลี่ยแล้วจะเท่าเท่ากับอาทิตย์ นะครับและดาวสามองค์เนี่ยจะเกาะกันเรียงนะไม่แยกจากกัน ไม่ห่างจากกันเกินสามราศี นะครับ ฝากไว้เป็นข้อสังเกตนะครับพฤหัสหนึ่งปี ศุกร์สามสิบวันเสาร์สองปีครึ่ง ราหูปีครึ่ง เกตหกสิบวันมฤตยูเจ็ดปีอย่างที่ว่านะครับ อาพัก นะครับนักศึกษาก็ไปอ่านละกันเป็นไปตามคำอธิบายของอาจารย์นะครับ พักมนแล้วก็เสิร์ช อ่านี่ไงยศศักดิ์ทายอาทิตย์รูปจริตจิตใจทายจันทร์กล้าแข็งขยันทายอังคารเจรจาอ่อนหวานทายพุธหรือปฏิภาณไหวพริบปฏิภาณแปลว่าความคิดสติปัญญาก็ได้อย่างนี้นะครับ ปัญญาบริสุทธิ์นะครับก็คือ เรื่องของ ปัญญาก็คือเรื่องการเรียนรู้
ไม่ได้จัดการต่อพี่ไปเรียนหนังสือก่อน
เดี๋ยวท่านใดเปิดไมค์ปิดไปด้วยนะครับ กิเลสสมบัติทายโศกโทษทุกข์ทายเสามัวเมาทายราหู อายุยืนอยู่เกต ภัยอาเพศมฤตยู นะครับ ท่องไม่กี่รอบก็ได้แล้วนะ <laughs> อ่าโอเคเห็นไหมครับว่า สมมติว่าบอก ยศศักดิ์ทายอาทิตย์มาดูทีครับอาทิตย์เนี่ยถ้าเราขยับขยายความออกไปเนี่ยนะให้เป็นเรื่องราวต่างๆให้มันมากขึ้นเพื่อนำไปใช้ในการออกพยากรณ์ นักศึกษาดูทีครับว่า ถ้าอาทิตย์ นะครับยศศักดิ์ไทยอาทิตย์ นะครับคือเป็นประธานของ ระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยนะครับก็จะเป็นใหญ่พูดง่ายๆนะครับ แสดงเห็นถึงความมียศศักดิ์จิตสูง มานะมากรักเกียรติรักศักดิ์ศรี เฉลียวฉลาดมีสติปัญญาดีซื่อตรงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียโกรธง่ายหายไว นะครับ เนี่ยเราก็พยายาม คิดจินตนาการว่า ดาวอาทิตย์ดวงใหญ่เป็นประธานมีความร้อนมีบริวารที่เป็นดาวเคราะห์ต่างๆฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบบยังไงหน้าใหญ่ใจโตใจกว้างอะไรต่ออะไรก็ในทำนองอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกี่ยวกับบุคคลเห็นไหมครับ ยศศักดิ์ทายอาทิตย์ก็คือคน ที่มีลักษณะเป็นผู้นำนะมีตำแหน่งแห่งหนเป็นใหญ่เป็นโต เช่นอะไรเช่นนักปกครองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นปลัดกระทรวงเป็น ผู้นำทางด้านองค์กร นะเป็นประธานบริษัทหรืออะไรก็สุดแล้วแต่ประมาณอย่างนี้นะครับ โอเคก็คือลักษณะเป็นผู้นำนั่นเอง นะครับ รูปร่างนะครับเป็นรูปร่างสันทัดผิวเนื้อดำแดง อวัยวะท่านก็บอกว่าหัวใจ ตา นะครับระบบ เลือด นะครับ ที่มันสีแดงๆนะพูดง่ายๆนะแล้วหัวใจก็สูบฉีดขาดหัวใจคนก็ตายเพราะฉะนั้นก็เป็นอวัยวะที่สำคัญ นะครับ บอกได้ถึง เชื้อชาติด้วยนะ เออนะครับอันนี้ที่มาที่ไปไม่ทราบตำราเก่าแก่ท่านท่านบัญญัติเอาไว้ นะครับว่าอาทิตย์เนี่ยแปลว่าอังกฤษแปลว่าผู้นำของโลกใบนี้ซะละมั้ง เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อ มีมีใครทำอะไรในคอมไหมเดี๋ยว ไม่มีใช่ไหม เอ๊ะอะไรขึ้นอยู่ที่หน้าจอไม่รู้ เดี๋ยวอาจารย์ขอปิดก่อนนะ เนี่ยหน้าจอเป็นอะไรไม่รู้ นักศึกษาเห็นขีดสีน้ำเงินไหมนี่ นี่มันขึ้นไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะ เออ อ่ะ เดี๋ยวขอขอขอแชร์ใหม่นะ แล้วมีชื่อขึ้นชื่อของใครมาก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่แล้วกัน ใช่แล้ว อ่าใช่ อ่ะต่อนะครับ โอเคถ้าเกี่ยวกับสถานที่ นะครับก็เป็นที่ทำงานที่มีลักษณะ โอโถง กว้างใหญ่ เป็นที่ทำงาน ที่ใหญ่ๆโตๆหรือว่าเป็นพระราชวัง เป็นกระทรวงทบวงกรม นะ ที่ว่าการอำเภอเขตอะไรพวกนี้ได้ทั้งนั้น นะครับ อาทิตย์ นะครับทิศอีสานนะครับซึ่งอาจารย์เขียนในผังให้ดูแล้วนึกออกไหมครับว่าดาวอาทิตย์สถิตอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเอ๊ะ ขึ้นชื่อว่าคาสโอลานเนี่ยในห้องเรียนนี้มีไหมครับ ใช่ไหม มีไหมเดี๋ยวดู ทำไม มีใครมาทำอะไรหน้าจอมาไม่รู้ <laughs> อันนี้คุณเคสโอลานเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ ไม่ไม่รู้เมื่อกี้มันเป็นอะไร อ่ะดูต่อนะครับ อ่าดาวอาทิตย์ไปแล้วนะกำลังหกจำได้เนาะ จันทร์ ธาตุดิน กำลังสิบห้า นะครับอันนี้ผ่านไปนะเพราะว่าอาจารย์อธิบายไปแล้วนะครับ โอเค จันทร์ก็เสมือนกับเป็นผู้หญิงนะครับสี ขาวๆเหลืองนวลๆนะครับเสมือนเป็นผู้หญิงฉะนั้นถ้าจะเกี่ยวกับบุคคลเนี่ยก็เกี่ยวกับสตรีเพศนะครับเป็น แม่บ้าน เป็น นางพยาบาลนะครับเป็นคนอ่อนโยนผิวพรรณดีนะครับผิวขาวเหลืองสีสีเดียวกับผิวพระจันทร์นะครับหน้าตาดีอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าพระจันทร์ดีในดวงเป็นผู้หญิงก็จะหน้าตาดีรูปร่างหน้าตาดีนะครับจิตใจดีอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ โอเค ส่วนของกระเพาะนะครับอวัยวะคือกระเพาะอาหารนะครับ ต่อมน้ำเหลืองน้ำลายนะครับ อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะมีรูปเกี่ยวกับกายวิภาคด้วยนะครับ อ่ะลักษณะพวกนี้นะครับ อาจารย์จะไม่อธิบายทุกบรรทัดนะเสียเวลานะครับฉะนั้นเนี่ยเป็นคำแนะนำว่าเป็นการเอาดาวแต่ละดวงเนี่ยนะครับที่เราท่องไปเนี่ยนะครับเลือกสักทายอาทิตย์รูปจริตจิตใจทายจันทร์กล้าแข็งขยันทายอังคารเจรจาอ่อนไหวทานพุธอะไรพวกเนี้ยแล้วก็นำมาขยายความแล้วก็ผสมผสานกับหลักเกณฑ์ต่างๆนานาแล้วเนี่ย ก็จะมาแยกออกเป็นเรื่องราวต่างๆเช่น นะครับเชื้อชาติสถานที่ทิศแร่ธาตุสีอะไรพวกนี้ซึ่งนักศึกษาก็รู้ไปพอควรแล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยให้นักศึกษาไปอ่านเพิ่มเติมนะครับแล้วยิ่งจำได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับตัวนักศึกษาเอง นะครับ พยายามอ่านพยายามจำพยายามเอาไปใช้ นะครับ โอเคอังคารธาตุลมมีกำลังแปดว่าไปแล้วนะครับ อ่า กล้าแข็งขยันทางอังคารอ่า ฉะนั้นเกี่ยวกับใครเกี่ยวกับตำรวจทหาร ช่างทำอาวุธนะเครื่องยนต์กลไก นะใช้เครื่องมือของมีคมแพทย์ผ่าตัดทำฟัน เนี่ยพวกนี้นะครับ อังคารเนี่ยนะครับ ยามหนึ่งจะเห็นอังคารเนี่ยเป็นแบบสีชมพูเข้ม นะครับเป็นสี แบบสีเลือดเคยได้ยินไหมครับอังคารสีเลือด นะครับ เพราะฉะนั้นอังคารเสมือนเป็นนักรบ นะครับ ใครมีดาวอังคาร ในดวงที่ เกี่ยวข้องกับลัคนาเกี่ยวข้องตัวเองเนี่ยจะมีนิสัยดุเดือด นะใจกล้า นะครับ ไม่ยอมใครนะครับมุทะลุดุดัน นะครับ โอเค นะครับ อ่ะนักศึกษาก็เนี่ยเชื้อชาติเขาบอกอังคารเป็นเยอรมันไม่รู้อ่านมาจากไหนเหมือนกันนะ รถเบนซ์หรือเปล่า <laughs> โอเคก็ เยอรมันเนี่ยเป็นผู้นำทางเครื่องยนต์กลไกอยู่แล้วนะ โอเค ถ้าเกี่ยวสถานที่เห็นไหมครับกล้าแข็งขยันกับค่ายทหารโรงฝึกอาวุธโรงฆ่าสัตว์ต่างๆนานาพวกนี้นะครับ แร่ก็เป็นเหล็ก นะครับแข็งแกร่ง นะครับอังคารสีชมพู นะครับก็จะไปในทำนองนี้ อ่ะเจรจาอ่อนหวานไทยพุทธ เห็นไหมครับหรือว่า ปฏิภาณก็จะเกี่ยวข้องกับ พูดจาเฉียบคมความจำดีมีปฏิภาณ นะครับ ถ้าเป็นการสื่อสาร นะครับก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลก็คือพวกนักประพันธ์นักพูดนักบัญชี นะครับ พนักงานสื่อสารอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะที่ในตำรานะครับนักศึกษาสามารถที่จะประยุกต์ นะครับความหมายเนี่ยให้มากขึ้นไปยิ่งกว่านี้ก็ได้ นะครับให้มัน สอดคล้องกับใน ยุคของปัจจุบันเนี้ยนะครับอะไรที่มันมีใหม่ๆขึ้นมานักศึกษาก็ต้องไปเทียบเคียง นะครับให้มันสอดคล้องกับ ดาวต่างๆที่มีอยู่ นะเพราะใช้กันเพียงแค่สิบดวงนี้เอง นะครับ อ่านะครับก็จะไปเร็วนิดหนึ่งนะครับก็ เป็นไปในทำนอง เดียวกันทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาก็ สิ่งที่ต้องทำคือท่อง keyword อันนั้นก่อนนะครับยศศักดิ์ทายทิศ รูปจริตจิตใจทายจันทร์เนี่ยแล้วก็มาอ่านเพิ่มเติมแล้วก็นึกถึง keyword อันนั้นนะว่ามาขยายความเป็นอย่างนี้อย่างนั้นได้มันก็จะเกิดจินตนาการให้กับเราด้วย นะครับ ดาวพฤหัส เห็นไหมครับ ดาวพฤหัสก็ศีลบริสุทธิ์หรือปัญญา นะครับคือ นักการศึกษาทั้งหลายแหล่นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเห็นไหมครับถ้าเป็นตัวบุคคลเป็นนักบวชนะครับนักสอนศาสนานักโหราศาสตร์ แพทย์ นักศึกษา